ยังอยู่เชียงรายครับ ตอนนี้ พักอยู่แม่สายครับ ออกจากหมองพักมุ่งหน้าเข้าไป จุดผ่านแดน ท่าขี้เหล็กครับ
นี่เล
นี่แหละครับ
ย
จุดนี่แหละครับ จุดเหนือสุดแดนอีสานแล้วก็จะพา แวะไปเบิง ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนะครับ ว่า บรรยากาศก่อนถึงเป็นจังไดนะบรรยากาศในถ้ำเป็นจังได เดี๋ยวแวะตามกันไปเบิ่งครับ
23 มิถุนา 2561ปองปากถ้ำ น้ำเต็มมืดก็มืด อู้การช่วยเหลือแบบ โอ้โหพี่ครับออกมาปุ๊บกลายเป็นโพงเลยครับโพงมึงนี่โพงบักไง ปาด ยังไม่จบครับยังขึ้นไปอีกยาวมาก
Let's go!
ออกจากวิกตอเรีย โฮเทล
ตกลงจะไปไหนก่อนเนี่ย
ออกจากวิกตอเรียโฮเทลครับจะไปถ่ายรูป แม่สายสูงสุดของสยาม
ไปสุดเขตแดนสยามก่อน
ไปถ่ายรูปสักหน่อยจุดสูงสุดแดนสยาม แม่สาย ออกจากวิกตอเรียโฮเทลแม่สายนะครับ ก็จะมุ่งหน้าสู่ ชายแดน ระหว่างไทยเมียนมา จะไปถ่ายรูปกันครับประตูตรง จุดสูงสุดแดนสยาม ตามกันไปครับ ครับลุงเขาจะพาไป กินข้าวก่อนนะ แม่สายครับ นนครับ จุดชายแดนฝั่งไทยเมียนมาครับแล้วข้ามไปตรงนู้นครับเดี๋ยวเราไปดูกัน จอดไว้นี่ครับทีมเราอ้าว รองเท้าใคร อุณหภูมิขึ้นที่ป้ายนะครับ แม่สาย 17 องศา บรรยากาศยามเช้าอำเภอแม่สายครับ นี่ตรงนี้ครับมีสกายวอล์ก นี่คือ แม่สายครับ นู่นครับจุดที่เราจะไปชมกันตรง ชายแดนไทยเมียนมา นี่คนไทยมานะครับก็คือ มันจะเป็นทางคู่ขนานเดินไปฝั่งนี้จะเป็นของฝั่ง ทางเมียนมาเขาแลกตั๋วเพื่อที่จะข้ามมาฝั่งไทยอันนี้ฝั่งไทยเราเลยนะครับร้านค้าร้านขาย นี่พวกหยกพวกอะไร ทางนี้นะครับเดินคู่ขนานกันมาถ้าจะมาถ่ายรูปตรงจุดเหนือสุดแดนสยาม ชาวเมียนมาเขาก็ต่อคิวเพื่อที่จะซื้อบัตรข้ามแดนนะครับ เรากำลังข้ามเขตครับ เข้าสู่ดินแดน เหนือสุดแดนสยาม โอ้ยบรรยากาศครับ นี่ครับเราผ่านประตูมาแล้วนะครับ นู่นครับสกายวอล์กที่เราจะไปตรงนู้นนะ แต่ถ้ามาตรงนี้ไม่ต้องทำนะครับเราต้องมาถ่ายรูปกันตรงนี้เลยครับ นี่เลย นี่ครับอีกฝั่งก็ข้ามไปข้ามมานะครับ นี่ ชายแดนแม่สาย โอ้ รถเท่มาก แต่ละคันมีเอกลักษณ์ครับผม อ๋อ พี่เขาบอกว่าเป็นรถพม่า ข้ามโอ้ดูทะเบียนได้เนาะพี่ อ๋อเท่มากเลยพี่ น้ำมันพกมาเลยเนาะ อ๋ออันนี้เป็นไรพี่ อ๋อถังน้ำ อ๋อนี่น้ำมันอุเต็มเลยครับ โอ้กี่ซีซีเนี่ยพี่250สุดติงโชคู่ คนเท่าไหร่พี่ข้ามไปนี่คนเท่าไหร่ คนละเท่าไหร่ถ้า
300
คนละ300ประมาณกี่กิโลวิ่งเข้าไปพี่
พี่ไปไหนงอไปส่งได้หมดละ
อ๋อไปส่งได้หมดอ๋อแล้วจะเหมาเท่าไหร่ก็ไปตามนั้นเลยโอ้ยนี่กันสาดมีกันฝน นี่ครับ ต้องจากลาแม่สายแล้วครับ เราจะไปกินข้าวกัน สวยงาม ห้ามจอดตลอดแนว จอดกันครับไปดูลานจอดรถกัน โทษครับ ไปดูลานจอดกัน ดูลานจอดรถกัน นี่ครับทางไปขุนน้ำนางนอน ครับโดยการ take off 3 2 1 โชว์นี่ค่ารถโดยสารเท่าไหร่นะครับ
จะมีตู้บำรุงค่าน้ำมันเท่านั้นนะครับ
อ๋อค่าบำรุงทำนานขอยกนิ้วนะครับ3 2 1นี่โอเคครับ ลานเหนือเบอร์9นะครับเราจะขึ้นไป เราเข้าไปใช่ไหมขึ้นนะครับเราเข้าไปชม ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนะครับ นี่กลุ่มขนส่งบริการนักท่องเที่ยวโดยชุมชน สุดครับ นี่
มีตำนานไหมมีตำนานไหม
นี่ครับรอบด้านล่างก็ป่าข้าวโพดนะครับเมื่อกี้มีทั้งไร่ส้ม ไร่ลำไย
โอ้ยไหลส่ง
มันสับปะรดมันสับปะหลัง ตอนนี้
เนาะเหลืองเต็มต้นเลยเนาะ
ไป เป็นตู้บริจาคค่าน้ำมันนะครับไม่มีอะไรแล้วแต่ tip box
มาเก็บตังค์
เราก็ลงมาแล้วครับ นี่
โอเคสวยงาม
เดี๋ยวนี้สิ่งอำนวยความสะดวกค่อนข้างเยอะเลยครับ
ไม่ยากเจ้าแม่ อ่านเขามีจักรยานของเด็กที่มา มีจักรยานด้วย
23 มิถุนา 2561จักรยานยังอยู่ มาหน้าฝนนะครับ น้ำจะขึ้นขนาดนี้เลยครับ ลงออกมาจากถ้ำเลยน้ำ
นอน
เวลาเข้าชมถ้ำหลวงเปิด 8:30 น.ปิด 16:00 น.เอาครับ ตอนที่ซอยเหลือนะครับ มงนี่มันเป็นปองปากถ้ำ น้ำเต็มมืดก็มืด อู้การช่วยเหลือแบบ โอ้โหพี่ครับออกมาปุ๊บกลายเป็นโพงเลยครับโพงมึงนี่โพงบักไง ปาด ยังไม่จบครับยังขึ้นไปอีกยาวมาก มืดตึ๊ดตือ
เพราะเขาไป
มากับบ่าวสารคามกับซัมมา สวยจังตรงนี้
ใต้ถ้ำนั่นก็สวยที่พวกหนูไป
ได้เวลาออกจากขุนหลวง ขุนถ้ำนางนอน ขุนลาขุนเขาก่อนครับ เราจะไปหากินข้าวกันแล้ว